เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสกับกกต.ตอนการมีส่วนร่วมของประชาชน
กุ๊กไก่ ไปไหนมาหรอ หอบเอกสารอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
ไปทำรายงานมาค่ะ เลยได้ความรู้เพิ่มว่า ประชาชนก็มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ ไม่ใช่แค่มีหน้าที่ไปเลือกตั้งแล้วก็จบนะคะ
อะไรยังไง ไหนเล่ามาสิ
เอาสรุปเลยละกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง หากพบว่ามีการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง ก็แจ้งเหตุหรือเบาะแสไปยังกกต.เมื่อถึงเวลาเลือกตั้ง เราก็ไปใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนท้องถิ่น แล้วยังสามารถไปร่วมสังเกตการณ์การทำหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ พอเลือกตั้งเสร็จ เราก็มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของผู้แทนท้องถิ่น เช่น เข้าไปร่วมรับฟังการประชุมของสภาท้องถิ่น หรือร่วมเข้าชื่อเสนอร่างข้อบัญญัติ หรือแสดงความคิดเห็นต่อสภาท้องถิ่น เป็นต้นค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไปร่วมกิจกรรมในทางสร้างสรรค์แบบเนี้ย เจ๊สนับสนุน
กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลา บ่ายสองครึ่ง ถึง บ่ายสามโมงค่ะกับเรื่องราวการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับเรื่องราวของการเลือกตั้งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราอยู่กับผอ.อุไรมโนหรทัตค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการและผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะชื่อของสำนักเนี่ยค่อนข้างจะงานประจำของกกต.เลยนะคะสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติภารกิจหลักของสำนักนี้คือต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะสำหรับสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามตินะคะเท่าที่ท่านฟังชื่อของสำนักนี่ก็คือนอกจากเรื่องของกระบวนการเลือกตั้งก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะคะจะต้องมีการจัดเตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทั้งในเรื่องของถ้าพูดก็คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็น 4M อะค่ะก็คือเตรียมตั้งแต่เรื่องของคนนะคะเรื่องของงบประมาณเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เรื่องของวิธีการบริหารจัดการต่างๆในการเลือกตั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักนะฮะทีนี้ถ้าเกิดจะลงไปในรายละเอียดนะคะในเรื่องของ คนก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรที่จะมาทำงานการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งสำนักเราเนี่ยดูแลทั้งการเลือกตั้งในระดับชาติก็คือการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวนะคะแล้วก็ในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นบางคนก็บอกอ้าวการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่หรือ อันนี้อยากจะเรียนว่าในส่วนของกระบวนการของบุคลากรในการเลือกตั้งนะคะในส่วนของการเลือกตั้งท้องถิ่นของเทศบาล ที่จะมีในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะทางสำนักก็ต้องเตรียมการเกี่ยวกับในเรื่องของการสรรหา คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำ เทศบาลนะคะ เพื่อมาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการเลือกตั้งในเทศบาลนั้นๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งการแต่งตั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลด้วยนะคะซึ่งภารกิจนี้ทาง
อืม
สำนักก็จะเป็นคนรวบรวมรายชื่อนะคะที่ทาง เทศบาลแต่ละแห่งส่งมาผ่านทางผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดนะคะส่งรายชื่อมาแล้วก็เราก็จะได้นำเสนอให้ท่านกกต.ได้พิจารณาในการแต่งตั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับลำดับต่อไปเรื่องของงบประมาณนะคะงบประมาณอันนี้ก็คือกฎหมายกำหนดชัดเจนว่าในการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทางสำนักงานกกต.เนี่ยก็จะมีหน้าที่ตั้งงบประมาณในส่วนที่เป็นภารกิจของสำนักงานกกต.ในกรณีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ภารกิจใดเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะต้องตั้งงบประมาณของตนเองนะคะอันนี้ทางเราก็จะมีในเรื่องในส่วนที่เรารับผิดชอบนะคะในเรื่องของการเลือกตั้งถ้าเกี่ยวพันกับ ท้องถิ่นในเรื่องใดเราก็ต้องเป็นคนตั้งงบประมาณในส่วนนั้น นะคะสำหรับประการถัดไปนะเรื่องของการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์อันนี้ถ้าในการเลือกตั้งสสเนี่ยเราเตรียมทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่บัตรเลือกตั้งนะคะเรื่องของคูหาเลือกตั้งสายรัดแนวกั้นหีบบัตรนะคะแต่สำหรับในการเลือกตั้งของท้องถิ่นในครั้งนี้นะคะเราก็เป็น กฎหมายกำหนดให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ รับผิดชอบในเรื่องของการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งนะคะในส่วนนี้ทางสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการ มอบหมายลงพิมพ์นะคะให้ใน ดำเนินการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งสำหรับใช้ในการเลือกตั้ง ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งในครั้งนี้เราก็จัดเตรียมสำหรับบัตรเลือกตั้งของเทศบาลนะคะ ค่ะในส่วนนี้ก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับแม่บ้านในการที่จะต้องเตรียมงานเลยในเรื่องของการเลือกตั้งโดยตรงนะคะ
ค่ะ แม่บ้าน ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีภารกิจค่อนข้างจุกจิกจุกจิกเยอะแยะเหมือนกันไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ ใช่ค่ะค่ะถือว่าเป็นเหมือนว่าเราเป็นส่วนที่เริ่มงานก่อนนะคะก่อนที่ทางแม่ทัพจะออกรบนี่เราก็ต้องจัดเตรียม สรรพกำลังต่างๆเตรียมไว้อะค่ะก็เหมือนที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้บอกว่าเป็นแม่บ้านอันนี้ก็ใช่นะคะ เป็นลักษณะงานแบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วในช่วงที่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งล่ะคะเราต้องทำอะไรบ้างคะ
อ๋อค่ะ คืองานของสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งอะนะคะคือถ้ามองแล้วบทบาทแรกก็คือการเป็นแม่บ้านในเรื่องของการเลือกตั้งอะนะคะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในช่วงที่ไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็มีงานที่จะต้องทำเนื่องจากเราเป็นฝ่ายข้อมูลในการจัดเก็บข้อมูลและประเมินผลการเลือกตั้งนะคะในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนี่ก็คือข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตั้งแต่เรื่องของผู้สมัครนะคะผู้ได้รับเลือกตั้งจำนวนผู้มีสิทธิ์จำนวน บัตรดีบัตรเสียซึ่งอันนี้เราก็คือเรามาเก็บข้อมูลภายหลังก็จะมีฝ่ายเนี่ยที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลตรงส่วนนี้ รวมทั้งข้อมูลของกรณีที่ มี ผู้ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์ นะคะเราก็ต้องจัดเก็บข้อมูลในส่วนนี้ซึ่งจะมีข้อมูลมาให้เราจัดเก็บเนี่ยตลอดเวลาแล้วก็ในส่วนนี้เราก็ได้ให้ สนับสนุนข้อมูลให้กับหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาที่ต้องการใช้ข้อมูลเนี่ยเราก็จะ support ข้อมูล ในส่วนนี้ให้ทาง ผู้ที่ร้องขอด้วยค่ะอันนี้ก็คือ ภารกิจที่นอกเหนือจากการเลือกตั้งหรือว่าเมื่อหมดการเลือกตั้งคุณทำอะไรก็จะมีในส่วนนี้รวมทั้งในเรื่องของ เมื่อหลังเสร็จการเลือกตั้งเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะในส่วนที่เราดำเนินการไปในช่วงเลือกตั้งนะมีอะไรที่ยังเป็นข้อบกพร่องหรือได้รับการร้องขอว่าควรมีการแก้ไขส่วนนั้นส่วนนี้ในภารกิจที่เรารับผิดชอบอันนี้เราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วก็มาดูว่าเราควรจะปรับแก้ปรับปรุงตรงไหนนะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นค่ะ
อืม ค่ะและช่วงนี้มีเรื่องราวของการเตรียมการเลือกท้องถิ่นนะคะก็จะเป็นเรื่องของสภาเทศบาลกับนายกเทศมนตรีต่างๆนานาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้ภารกิจในเรื่องของการเตรียมงานเป็นยังไงคะและต่างจากในเรื่องของการเตรียมตอนเลือกนายกอบจในช่วงปลายปีที่แล้วไหมคะ
อ๋อค่ะอันนี้จะขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าในการเลือกตั้งนะคะ ในการเลือกตั้งทั้งในการเลือกตั้งอบจ.นะที่ผ่านมาหรือการเลือกตั้งเทศบาลทางสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งนี่ก็จะมีหน้าที่ที่ไม่แตกต่างกันค่ะทีนี้มันจะแตกต่างกันในเรื่องของปริมาณในการเลือกตั้งอบจ.เนี่ย มีเรื่องของงบประมาณนะคะเรื่องของการจัดเตรียมกกต.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเรื่องของบัตรเลือกตั้ง ซึ่งอันนั้นภารกิจค่อนข้างมากซึ่งบัตรเลือกตั้งเนี่ย จำนวนมากกว่าการเลือกตั้งสสที่ผ่านมานะคะมีจำนวนที่เราจัดพิมพ์ไปเนี่ยเนื่องจากคนผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะคะเลือกได้ทั้งนายกและสมาชิกใช่ไหมคะก็จะเลือกได้ประมาณเบิ้ลเป็น2เท่าของการเลือกตั้งสส ก็ประมาณเกือบ100 ล้านฉบับนะคะ สำหรับการเลือกตั้งเทศบาลครั้งนี้นะคะทางเราก็จัดเตรียมเรื่องที่เป็นภารกิจหลักเลยก็เรื่องของ การกำกับดูแลในเรื่องของการจัดพิมพ์บัตรเลือกตั้งแล้วก็การ จัดสรรบัตรไปยังเทศบาลแต่ละแห่งอันนี้ก็เป็น ภารกิจที่เราดำเนินการอยู่ถ้าหากถามว่ามันแตกต่างจากอบจ.ไหมไม่แตกต่างนะคะแต่ว่าปริมาณงานเนี่ยจะลดน้อยลงมานิดนึงนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้ค่ะ
แล้วแผนงานที่เราต้องเตรียมสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งเทศบาลเดือนมีนาคม 2564 นี่คือเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในเรื่องของบุคลากรนี้เราเตรียมตั้งแต่ก่อนที่มีการเลือกตั้งนะคะก่อนที่จะประกาศให้มีการเลือกตั้งซึ่งตอนนี้ทางกกต.เทศบาลนี่ก็ทำหน้าที่อยู่นะคะ ในเรื่องของ งบประมาณอันนี้เราก็เป็นใช้งบประมาณที่ทางรัฐบาลได้สนับสนุนมาก่อนนั้นแล้วนะคะเรื่องงบประมาณเราก็ ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของบัตรเลือกตั้งก็คาดว่าจะ ดำเนินการจัดสรรให้ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10วันนะคะเพราะว่าจะต้องมีกระบวนการของการนำบัตรไปประทับตราในแต่ละเทศบาลด้วย ซึ่งอันนี้เราก็จะดำเนินการจัดส่งบัตร ให้กับทางเทศบาลเนี่ยไม่เกินวันที่19มีนาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่จะต้องเตรียมการสำหรับการ เลือกตั้งเทศบาลในครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคที่มักจะเจอในเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมักจะเป็นเรื่องอะไรคะ
อ๋อปัญหาที่พบนะคะตอนนี้เราพบในเรื่อง ภารกิจที่เราดำเนินการนี้ก็ในเรื่องของ การแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ก็อย่างที่ทราบนะคะว่า จำนวนเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งครั้งนี้มีถึง 2,472 แห่งนะคะแล้วการแต่งตั้งคณะกรรมการ ของเทศบาลเนี่ยค่ะจะมีการเหมือนว่าลาออกบางท่านก็โยกย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่นซึ่งทำให้ไม่สามารถ ปฏิบัติหน้าที่ ให้จนจบกระบวนการเลือกตั้งได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ปัญหานะคะซึ่งเราก็จะต้องเร่งในเรื่องของการแต่งตั้งให้ทัน ให้เขาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ทันในเรื่องในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะซึ่งอย่างที่เรียนข้างต้นนะคะว่าจำนวนค่อนข้างมากจำนวนเทศบาลหนึ่งจะมีคณะกรรมการประจำเทศบาลเนี่ย3ท่าน นะคะพอแต่งตั้งพอลาออกไปเนี่ยก็เหมือนแทบจะลาออกกัน เยอะอะค่ะบ่อยบ่อยมากอะค่ะอันนี้ก็เป็นปัญหาแต่ว่าไม่ใช่เป็นปัญหาหลักนะที่คิดว่าอันนี้เราสามารถดำเนินการได้ แล้วก็พยายามจะทำให้รวดเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาที่ไม่ได้หนักหนาสากรรจ์แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ แก้ไขได้ค่ะ
ค่ะปฏิทินเวลาถ้าสมมุติว่าเราเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วฝ่ายในส่วนของสำนักต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ เมื่อเลือกตั้งของเทศบาลครั้งนี้จบแล้วนะคะก็อย่างที่เรียนนะคะว่ามันมีเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลทั้งหลายรวมถึงเรื่องของการพิจารณาผลนะคะว่ามันการเลือกตั้งที่ผ่านมามัน มีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือไม่ต้องแก้ไขอย่างไรแล้วก็อย่างที่ทราบนะว่าหลังการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรามีหลายประเภทใช่ไหมคะตอนนี้เราเลือกไปแล้วก็คือของอบจ.แล้วครั้งที่จะถึงนี้ก็คือของเทศบาลต่อไปเราก็เตรียมการค่ะว่าการเลือกตั้งในส่วนที่รูปแบบอื่นนะก็ยังเหลือของเมืองพัทยาใช่ไหมคะกรุงเทพมหานครแล้วก็ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะเป็นงานหนักนิดนึงเพราะว่า ของอบต.เนี่ยมีทั้งหมดตั้ง ประมาณ 5,000 กว่าแห่งนะคะซึ่งอันนี้เราก็คงจะต้องเตรียมการเพื่อให้มีความพร้อมหาก รัฐบาลหรือครม.เนี่ยให้มีการเลือกตั้งประเภทไหนเราได้สามารถทำงานได้ทันนะคะ
ค่ะ และที่ผ่านมาตอนช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราว่างเว้นในเรื่องราวของการเลือกตั้งอะนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเราก็มักจะโดนประชาชนถามเหมือนกันถ้าไม่มีการเลือกตั้งในกกต.ทำอะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะตอบไปว่ามีเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตยมีโครงการต่างๆสำหรับบทบาทของสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งล่ะคะการพัฒนาหรือส่งเสริมการเลือกตั้งหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยนอกเหนือจากช่วงของการเลือกตั้งแล้วเราสร้างกิจกรรมหรือทำอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยนะคะว่าเอ๊ะไม่มีการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี57เนี่ยถึงปัจจุบันตั้งหลายปีแล้วทางสำนักงานกกต.เนี่ยทำหน้าที่อะไรทำไมถึงไม่มีงานอะไรออกมานะคะอันนี้อยากจะเรียนว่าอย่างที่ คุณนันประภัสได้กล่าวข้างต้นนะคะว่า มันมีเรื่องของการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการส่งเสริมการประชาธิปไตยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทหนึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งของสำนักงานกกต.ค่ะในส่วนนี้เราก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมทั้งในส่วนของการเลือกตั้งค่ะ อยากจะเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่ากฎหมายหลังจากมีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยนะคะกฎหมายทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งต้องมีการ เขียนเรียกว่าไงคะเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะในส่วนนี้ค่ะ สำนักใดรับผิดชอบเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนี่ก็ต้องไปออกระเบียบไปเตรียมการเรื่องของระเบียบนะคะ รวมทั้งคู่มือต่างๆค่ะอันนี้เราก็เตรียมการตั้งแต่การเลือกตั้งสสที่ผ่านมาการได้มาสวแล้วก็ถึงการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนนี้เราก็เตรียมการในเรื่องของการจัดทำระเบียบทั้งหลายนะให้เตรียมพร้อมค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของการพัฒนาเนี่ย อยากจะขอเรียนประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านเคยได้ยิน แอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะ Smart Vote นี่ก็เป็นลักษณะของ การให้ข้อมูลแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะถ้าท่านสนใจในเรื่องของการเลือกตั้งประเภทไหนเนี่ยท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาใช้ได้ ซึ่งเราเคยใช้ในการเลือกตั้งสสที่ผ่านมานะคะ ในนั้นในแอปพลิเคชันก็จะมี การให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนะคะมีภาพอินโฟกราฟิกนะคะรวมทั้งการให้ข้อมูลผู้สมัคร นะคะซึ่ง มันจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าท่านอยู่ที่จังหวัดไหนเนี่ยท่านก็สามารถไปเปิดดูได้ว่าจังหวัดของท่านเนี่ย ในการเลือกตั้งสสเนี่ยเขตของท่านเนี่ยเขตหนึ่งนนทบุรีมีผู้สมัคร ใครบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การให้ข้อมูลแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอะค่ะอันนี้เราก็พัฒนามาตั้งแต่ตอนเลือกตั้งสสนะคะและในการเลือกตั้งอบจ.เราก็ได้ใช้ค่ะแล้วก็เลือกตั้งเทศบาลครั้งนี้เนี่ยเราก็เตรียมการแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดข้อมูลลงไปในแอป Smart Vote ซึ่งตอนนี้ยอดผู้ใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะก็อยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์นะคะว่าถ้าเกิดท่านสนใจเนี่ยขอให้ท่านไปดาวน์โหลดไอแอป Smart Vote นะคะได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภารกิจของสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งที่ต้องดูแลเรื่องของ
ค่ะ
การพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้แผนงานของสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งนอกเหนือจากเรื่องของเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงของเทศบาลใกล้จะถึงมาในเดือนมีนาคมนะคะก็จะต้องเตรียมต่อไปสำหรับเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เหลือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีก
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะปฏิทินงานจนถึงสิ้นปีนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ปฏิทินงานนะคะคือณตอนนี้เนี่ยค่ะคือเรื่องของเทศบาลเนี่ยประมาณมีนาเนี่ยนะคะก็จะเสร็จสิ้นก็คือเลือกตั้งเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องของการประกาศผลซึ่งจะเป็นอีก ของอีกสำนักหนึ่งที่จะรับผิดชอบนะคะเรื่องของการประกาศผล สำหรับในส่วนที่เหลือนี่ก็อย่างที่เรียนค่ะเราคงจะต้องเตรียมในส่วนของที่บอกว่าเราจะต้องเตรียมในการเลือกตั้งรูปแบบอื่นๆถัดไปนะแต่ในเรื่องของการกำหนดว่าจะมีการเลือกตั้งอะไรเมื่อไหร่นะเราคงตอบไม่ได้ค่ะ ซึ่งในภารกิจที่ ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือเตรียมทุกอย่างให้พร้อมรวมทั้งการสนับสนุน ส่วนงานอื่นด้วยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ทราบถึงภารกิจนะคะของสำนักสนับสนุนการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกันนะคะก็ต้องกราบขอบคุณนะคะผอ.อุไรมโนหรทัตค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็เป็นช่วงแรกของรายการเปิดประตูสู่กกต.นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงต่อไปเป็นช่วงของคำศัพท์เลือกตั้งมารับฟังกันนะคะว่าวันนี้คุณทันปวริศนำคำศัพท์เรื่องอะไรมาฝากกันอีกสักครู่ค่ะ
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้งกับผมทันปวริศนุ่มเจริญครับ ขอเสนอคำว่าประกาศและป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครที่ประสงค์จัดทำและปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง หรือจัดทำและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ดำเนินการโดยจัดทำและปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง มีขนาดความกว้างไม่เกิน 30 เซนติเมตร และมีขนาดความยาวไม่เกิน 42 เซนติเมตร ส่วนการจัดทำและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ต้องมีขนาดความกว้างไม่เกิน 130 เซนติเมตร และมีขนาดความยาวไม่เกิน 245 เซนติเมตร ซึ่งประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง และแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครสามารถระบุชื่อ รูปถ่าย หมายเลขประจำตัวของผู้สมัคร ชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ นโยบายของผู้สมัคร คติพจน์ คำขวัญ ข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวผู้สมัคร พร้อมระบุตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจนของประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง และแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าจะนำข้อมูลเกี่ยวกับพรรคการเมืองมาใช้ หรือการนำภาพบุคคลเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง จะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้น และไม่ขัดต่อมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 และอาจนำภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็ได้ครับ สุดท้าย การติดประกาศและแผ่นป้ายในการหาเสียงเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครทำตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ส่วนค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง จะต้องไม่เกินจำนวนที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดครับ
และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เรานำเสนอกันกับรายการเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ช่วงเวลา 14:30 น.ถึง 15 น.ครึ่งชั่วโมงเต็มๆกับสาระความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งค่ะ วันนี้ดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่กับรายการเปิดประตูสู่กกต.ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ